สวัสดียามบ่ายค่ะ ทุกคนค่ะ พบกันยามบ่ายอีกแล้วค่ะ ยินดีต้อนรับสู่บ้านป้าจุ๊บ ชาแนล คนกาฬสินธุ์นะคะ บ่ายวันนี้ทุกคนเห็นไหมคะ ท้องฟ้ามืดครึ้ม มืดครึ้มมาอีกแล้วค่ะ มีลม ลมพัดว้อยๆ มาแล้วจ้าทุกคนค่ะ พี่น้องเห็นบ่จ้า อากาศดีดีจ้า ไปเบิ่งบรรยากาศก่อนจ้า จั่งสิเว้า จั่งสิฝอย <laughs> ป้าจุ๊บเห็นอากาศดีจ้า ก็เลยครึ้มอกครึ้มใจ เฮ็ดคลิปจักหน่อยจ้า เฮ็ดคลิปเว้านำจักหน่อย เว้าพูดจาคุยนำจักหน่อยจ้า ป้าจุ๊บบ่ได้ไลฟ์สดค่ะช่วงนี้ ยิ่งตอนนี้คุณยายเพิ่นบ่ค่อยดีปานใดเนาะ เพิ่นมีอาการสำลักน้ำแหมจ้าทุกคน ก็เลยบ่ค่อยได้เฮ็ดอิหยัง ป้าจุ๊บก็เฮ็ดคลิป ลงคลิปมื้อละคลิปสองคลิป ไปตามเรื่องตามราวจ้า บ่ทันได้เปิดสร้างรายได้อยู่ทุกคน เพราะว่าป้าจุ๊บบ่ทันได้มีโอกาสออกไปข้างนอก ได้ออกไปข้างนอกได้ยามใดพู้นล่ะจ้า สรุปแล้วน้องเขาก็เฮ็ดให้บ่ได้แหมจ้า มันยุ่งยาก ยุ่งยาก ถ้าว่าคันมีเวลาโดนๆ ให้เขาเฮ็ดให้ เขาก็เฮ็ดให้ได้อยู่ดอกจ้า แต่ว่าป้าจุ๊บเกรงใจน้องเพิ่นแหมจ้า ก็เลยบอกน้องเขาว่าบ่ต้องเฮ็ดแล้วล่ะ เดี๋ยวป้าจุ๊บมีเวลาออกไปข้างนอก เดี๋ยวป้าจุ๊บสิไปจ้างเขาเฮ็ดให้ดอก เรื่องการเปิดสร้างรายได้ เรื่องอีเมลที่ป้าจุ๊บติดค้างอยู่นี่แหมจ้า เอาอีเมลเก่าเขา ถอดอีเมลเก่าเขาออกน่ะแหมจ้า เพราะว่าป้าจุ๊บถอดออกบ่เป็น ย้านเฮ็ดเสียหาย เจ้าของหัวเดียวกระเทียมลีบอยู่หม่องนี่แหมจ้า บ่มีไผให้ปรึกษาเด้จ้า ทุกคนอยู่นี่แหม ป้าจุ๊บบ่ได้ไปไสเลย แต่ละมื้ออยู่แต่ที่ทำงานนี่ล่ะ บ่ได้เห็นไผ เห็นแต่หน้าเจ้านาย ตื่นขึ้นมากับคุณยายแค่นั้นล่ะจ้า แต่ว่าก็ดีอยู่จ้า เงินดงเงินเดือนได้เก็บทุกบาททุกสตางค์ แต่มันบ่ได้ออกไปไสแค่นั้นแหละจ้าทุกคนคะ แต่มันก็มีดีอย่างเสียอย่างเนาะ แต่ว่าก็บ่เป็นหยังจ้า ป้าจุ๊บก็อดทนได้ดอก เพื่อนๆ หลายๆ คนที่เฮ็ดยูทูบรุ่นเดียวกันนี่ เขาไปถึงดวงดาวกันหมดแล้ว ป้าจุ๊บยังคลานต้วมเตี้ยมต้วมเตี้ยมอยู่จ้า หมายถึงเวลาชั่วโมงของป้าจุ๊บน่ะมันผ่านมาโดนแล้วจ้า สิเข้า 3 เดือนแล้วจ้า แต่ว่าป้าจุ๊บบ่มีเวลาออกไปข้างนอก สิไปก็ต้องใช้เวลาเป็นชั่วโมงเนาะ ชั่วโมงกว่านั่นล่ะ ก็เลยตัดสินใจบ่ได้จ้า คันไปแล้วมันโดนโพดนะจ้า มันอาจสิเกิดอิหยังขึ้นก็ได้นะ ก็เลยบ่กล้าถิ่มงานออกไปค่ะ ก็เลยต้องยอมเสียส่วนนี้ไปจักระยะหนึ่งจ้า เว้ากันกับแม่อ้วนชวนคุยเด้อจ้าว่า มันได้อย่างเสียอย่างเนาะ งาน